ถ้าวันนี้ค่ะสมมติว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็มีลูกถูกไหมเราจะใช้เรื่องของค่าลดหย่อนลูกอย่างเงี้ยสรรพากรก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยยังไงนะค่าลดหย่อนบุตรถ้าเข้าเงื่อนของกฎหมายคุณใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรได้คนละ 30,000 บาทไม่จำกัดจำนวนเลยนะถ้าเป็นบุตรที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าวันนี้คุณพ่ออยู่กับคุณแม่เฉยๆโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันสรรพากรไม่ได้ให้เราเอาสิทธิ์ลดหย่อนลูกมาใช้นะสำหรับคุณพ่อตัวอย่างนะสมมติว่าน้องฟ้าแต่งงานกับจูนใช่ไหม คุณพ่อฟ้าเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนกับคุณแม่แบบถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่ามีลูกตั้ง4คนเนี่ยแล้วลูก4คนเนี้ยคุณสามารถใช้สิทธิ์คุณแม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ถึง4คนเลยถ้าลูกอายุไม่เกิน20ปีทีอย่างเงี้ยคนหนึ่ง 30,000 อย่างเงี้ยคุณแม่ได้เต็มที่เลย4 3 12 120,000แต่คุณพ่ออยู่ได้เฉยๆไม่ได้จดทะเบียนแบบเนี้ยหมดสิทธิ์นะคะ120,000คุณก็เอามาใช้ไม่ได้วิธีแก้นะคะก็เพียงแค่คุณพ่อถ้าอยากใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรด้วยคุณพ่อก็แค่ไปจดทะเบียนรับรองบุตรแค่นี้ค่ะคุณก็สามารถใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนบุตรของคุณได้โดยถูกต้องตามกฎหมายเพียงแค่รู้หลักง่ายๆอะค่ะเพราะว่าวันนี้นะอาจารย์เข้าใจอะค่ะหลายๆคนบางทีด้วยความที่ว่าเฮ้ยฉันไม่อยากจะจดทะเบียนสมรสเป็นคนรุ่นใหม่อย่างนี้ใช่ไหมแต่มันเป็นลูกของเราจริงๆอ่ะคุณก็ไปใช้วิธีการอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรได้แล้วนะคะและถ้าอยากได้รับสาระความรู้ดีๆนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ